แค่นี้ก็เอา
มงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอ โรงเตี๊ยม ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
ปัตตาสกุลดี
ไม่ออก ประจงชิงปีชงยัง26หลังจากขุนพลของฮิตเลอร์ได้ถอนกำลังจากต้าชิงเนื่องโดยฐานเยอรมันแพ้ตัวพังไปท้องเสียกันทั้งกองทัพ ก็ได้เกิดเหตุโกลาหล บ้านเมืองเป็นทุรยศเข้าเร็วไป
เสียวอ่ะ
บ้านเมืองเป็นทุรยศเกิดเหตุโจรกรรมทุกหย่อมย่า ทั่วทุกที่ครั่กครื้นไปด้วยกลิ่นคาวเลือดถึงกระนั้นก็ยังปรากฏดินแดน
เสียว เออเว้ย
ที่สงบแยกตัวออกจากความวุ่นวายทั้งหลาย นั่นคือโรงเตี๊ยมเฮียตัก ซึ่งได้กลายเป็นที่พบปะของเหล่าชาวยุทธผู้เปี่ยมไปด้วยคุณธรรมและต้องการให้บ้านเมืองกลับสู่ปกติสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง
หัวเราะอะไร
โว้ย4 เม็ดดิ4 เม็ดนะคะ โว้ย4 เม็ดเฮ้ย สั่ง4 เม็ดมาทั้งถุงวะ คิดอะไรของมันเนี่ย โอ้ไม่ได้คิดใครคิด
นายท่านธนาท่านไทยมา
ท่านที่อยู่ข้างหลัง กระบี่ของท่านนี่ช่างร้ายกาจยิ่งนัก แม้จะอยู่ในฝักแต่กินข้าวเลือดนั้นโชยไปถึงจมูกข้า
ลมหายใจของท่าน นิ่งเงียบ ลมปราณช่างล้ำลึกเห็นทีจะเป็นจอมยุทธจากแดนเหนือเป็นแน่
สุนทรภู่ได้กล่าวไว้ว่า อาจจะไม่พูดกันก่อนเลยเหรอ นั่นแหละ ให้บวยทั้งถุงเหมือนกับยกเขาวิหารให้เขมร เหล้านี่มันไม่อร่อยเลย กินเลือดดีกว่าไหม รับมือ
ไม่ใช่เอาไหม
เอาไหม รับมือ
ของ ทั้งสองสู้กันไปในกระบวนจิตผัดกันลุกผัดกันรับลมปราณแผ่ซ่ายปานว่า ท้องฟ้าจะถล่มแผ่นดินจะทลาย ผ่านไปหลายกระบวนท่าต่างก็ไม่ยอมใครทั้งคู่ต่างก็ได้เปรียบกันไปคนละท่าคนละเพลง จนครบทั้งหมด108ท่าลีลามังกร
อย่าทะเลาะเลยนะสมานฉันท์ไว้ก่อนนะนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวข้าหาอะไรให้กินนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
แม่
ฝ่ามือ108ท่าลีลามังกรของท่าน ล้ำลึกสมคำร่ำลือเสียจริงๆ
กระบี่ของท่านช่างรวดเร็วนะ นึกจะเข้าก็เข้านึกจะออกก็ออก ทำข้าเสียวไส้ เสียวจะโดนคอหอย
งั้นข้าว่า เราทั้งสองมาเป็นสหายร่วมสาบานกันดีกว่าไหม แม้ไม่ได้เกิดวันเดียวคืนเดียวไป เดือนเดียวปีเดียวกัน
วันเดือนปีเดียวกัน
แต่ขอนอนเตียงเดียวกัน ขอตายวันเดียวเดือนเดียวปีเดียวกัน
อ๋อ
ลงเดียวกัน ตลกแล้ว
งั้นไม่ทราบว่า นามของท่านคือ
ถูกต้องแล้ว
ข้าคือ
รู้แล้ว
งั้นไม่ทราบขอเรียนถามเรื่อง
ข้าก็คิดอย่างนั้นแหละ
ข้าก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน
ภาคฟิสิกส์เขาก็เป็นกันอย่างนี้แหละ เรือภาคที่มึงภาคที่ว่า
บอกแล้วอย่าให้มาอยู่ที่ภาคเคมี
อ้าวต่อกันไม่ถูกแล้วเว้ย อ้าวก็ว่ามาต่อเลยเรื่องของท่านเนี่ย
ในวันนั้น เรื่องมันมีอยู่ว่า
ว่า
ฟังอยู่
ในวันพระจันทร์เต็มดวง ปีอลิซาเบธที่13เป็นปีที่ครบรอบอาจารย์ตั๊กหมอ มรณภาพไป 2012 ปีพอดีที่หน้าวัดไผ่หลง ซึ่ง ในวันนั้นหิ่งห้อยได้เรียงตัวกันเป็น linear function ทำมุม30 องศากับระนาบ XY ไปทางทิศตะวันออก ในวันนั้นข้าพบเห็นมีพลธนูซุ่มอยู่บนหอคอย
ไอ้ยา
ทางด้านซ้ายเป็นระเบิดควัน
โอ้โห
ด้านขวาเป็น M79
คุณนั่นเนี่ย
มีคนแบกยางรถยนต์วิ่งเข้าไปในห้าง
ฮะ
ไม่ทราบว่าเหตุการณ์นั้นท่านได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยหรือไม่
ฮะ พูดไม่ออกเลย ระวังอาวุธลับ
ไม่ใช่
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาถึงวิ่งเอายางเข้าไปในห้าง
โอเค
หายใจช้าด้วยนะ
โอเค
อาวุธลับ
อาวุธลับมาอ่ะ
ยางเข้าห้างก่อน
มีคนหิ้วยางวิ่งเข้าไปในห้าง ขอถามว่าท่านได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นหรือไม่
ข้าเหรอระวังอาวุธลับ
เจ้าข้าอาจารย์ของข้าวันนี้เป็นวันตายของเจ้า
ไม่ทราบว่าท่านคือใคร
ข้าคืออู้หมงตั้ง
ไม่อยู่ตรงนี้
วันนี้ข้าได้เตรียมอาวุธ10 รวม 1เพื่อมาฆ่าเจ้า
รวมหนึ่ง
10อาวุธรวมหนึ่งในตำนาน
เป็นวันตายของเจ้า
เยอะแยะหนึ่งนี่ปรมาจารย์อูหมิงใช่ไหม
ถูกต้องข้าคือศิษย์ของปรมาจารย์อู ข้าคือศิษย์ของปรมาจารย์อูหมิง
ไม่ท่านอู้หมงตะไม่ทราบอาวุธรวมหนึ่งของท่านใช้ยังไง
อันนี้ล่ะลองมาที่ดูหน่อย
อันนี้คือขวด
ขวด
ไว้ทำปลาฉลาม
ก่อน
เอาวางก่อน
วาง
ไว้ทำปลาฉลาม
ยังไง
มันเป็นขวดน้ำส้มยี่ห้อมินิเมดผมไม่ได้โฆษณานะครับเพราะถ้าผมโฆษณาผมจะทำอย่างนี้ ขอย้ำอีกทีถ้าผมโฆษณาผมจะทำอย่างนี้
มันเหมือนโดนเลยหรือเปล่า
พี่โคม
พี่โคม
โคมปากการัง
โอเคครับ ยังมีอีกหลายอย่าง
นี่อะไรครับ
ไบคอน
เฮ้ยโอ้แล้วใช้ยังไง
ใช้ยังไง
ซื้อมา
โอเคเอาแล้วนี่นะครับอะไร
ลืม นี่
อาวุธเด็ดอาวุธเด็ด
โอ้ย
ถั่วเทพ
ถั่วเทพ
เคยดูดราก้อนบอลไหม
เคยดู
อย่างนั้นแหละ กินเข้าไปแล้วจะมี กินเข้าไปแล้วจะมีพลัง10 เท่า
อ้าว
ผมแต่หมดแล้ว
แล้วนี่นะครับเนี่ย
อย่าเพิ่งเอาชาม ไฮไลท์เก็บไว้ก่อน
นี่คือชาม
ชามอะไร
ชามไมเคิลแจ็คสันไอ้ยา ลองดู
ทำไมนะลองดูครับ
ลองดู
ว้าว
มีพลังแรงมากลองดูอีกทีหนึง สนใจจะลองกันไหม เอา วางกัน
อะไรเนี่ย
เบาเบา
เจ็บจริงเจ็บจริง
นี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้อะไร
นี่คือธนู
ธนู อ้าวทำไมไม่มีลูกกันเนี่ย
ไม่มีลูก เห็นไหมมันมีสองตัว
โอเค
อันนี้เป็นแม่ธนู อันนี้เป็นพ่อธนู คาดว่าไว้กันอีก3 เดือนน่าจะได้ลูกธนูขึ้นมา
อ้าว
สู้กันครับ
เดี๋ยวเก็บของก่อน
เก็บของ
เฮ้ยมีปลั๊กด้วย
มีปลั๊กไฟด้วย
ปี4ครับ อ้าวเอาเคลียร์เรื่องตัวเองก่อน
ที่ไหนอ๋อ
เจ้า
สู้สู้สู้
เจ้าลงไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ยช้าก่อน เมื่อกี้เจ้าว่า
แล้วเมื่อกี้คุยกันไม่ถามจริง
ฟังว่าแต่เล่น
ข้าคืออู้หมงตะ
อู้หมงตะ คนแซ่อู้ ไอ้ตะ
เอามาเลย
เจ้าข้าพ่อข้า จำไม่ได้
อันนี้คือเริ่มนอกบท
ต่อไม่ถูก
จำได้ไหม
ไม่ได้
บนรถเมล์ไม่ปรับอากาศ เจ้าเผา
เยอะ
โอเคเอาเป็นว่าพ่อข้าอยู่บนนั้นเจ้าเผา วันนี้ข้าชื่อคิมคเชน
เจ้าว่าอะไรนะเจ้า
คิมคเชน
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 เจ้าข้าน้องชายข้า
เจ้าข้าใจข้า
เฮ้ยหยุด เบื่อการเมือง ผมขอเป็นฝ่ายค้าน เฮ้ย หันหลังกลับยังไง ซื้อบวกสัตว์แล้วประเทศชาติจะไปต่อยังไง
หยุดก่อนทุกท่าน ข้าว่า ข้าเริ่มงงและสับสนไปหมดแล้ว
ข้าจะฆ่า
ข้าว่าเราควรจะทบทวนจุดยืนของพวกเรากันใหม่ดีไหม
มีจุดยืนคนมีจุดยืน
เชิญให้ท่านนั่ง
นั่ง
ได้
โอ้ยกินได้ไหม
ตีกันแทบตาย
ไอ้ตังน้องเพราะว่ามานั่งตรงนี้สิ
ใจเย็นท่านนั่ง
โอเค อ้าว
สาวคนนั้นอ่ะ
เสี่ยวเออเหล้านาลีแดง
ห้ามแจกขนมน้องนะ
ขาดแก้วอีกหนึ่งด้วย
นาลีแดงไหหนึ่ง
มีบวยกระดกเลย โอเคว่ากันมาต่อ
อ่ะ ท่านคิมกระเชน
ว่ามา
แท้จริงแล้วข้าไม่ได้ฆ่าพ่อของเจ้า
อ้าว